สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ค่ะ วันนี้นาถจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวเกาะเกร็ดค่ะ ซึ่งนาถก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ เรามาอัปเดตนะคะ เกาะเกร็ดกันค่ะว่า รูปโฉมใหม่ของเกาะเกร็ดนะคะ จะน่าเดินเที่ยวขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวตามนาถมาชมพร้อมๆกันนะคะ แต่เราจะต้องไปนั่งเรือข้ามฟากนะคะ ซึ่งเราจะต้องเดินผ่านที่วัดสนามเหนือนะคะ ทุกท่าน วัดสนามเหนือก็จะมีเวลาปิดเปิดนะคะ ก็ดูเวลาให้นะคะ ให้ดีๆเนาะ จะได้ไม่มาเสียเที่ยวนะคะ ตรงนี้นะคะเรากำลังเดินผ่านนะคะ วัดสนามเหนือเพื่อไปยังท่าเรือค่ะ เราจะนั่งเรือข้ามฟากไปยังเกาะเกร็ดค่ะ ค่าเรือนะคะก็คนละสามบาทนะคะ ไปกลับก็หกบาทค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ เดินผ่านวัดสนามเหนือนะคะ ซึ่งก็มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยหอระฆังทางด้านซ้ายมือนะคะ สวยๆนะคะ เดินมาพร้อมๆกันนะคะ วันที่นาถมาเที่ยวนะคะ ก็เป็นวันที่ สาม มิถุนายนนะคะ ซึ่งตรงกับวันหยุดนะคะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบรมราชินีนะคะ เราก็มาเที่ยวกันค่ะ เดินเข้ามานะคะ เราก็จะเจอร้านค้านะคะ ซึ่งเป็นร้านขายหมวกนะคะ ขายแว่นตา มีเยอะแยะให้เราเลือกนะคะ สามารถเลือกซื้อเลือกชมได้นะคะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินนะคะ ไปขึ้นเรือนะคะ ก็จะมีท่าเรือนะคะ ให้เราได้ไปนั่งเรือนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ขายอาหารสามารถไปรับประทานอาหารได้นะคะ เราก็จะเดินมาเรื่อยๆนะคะ ทุกท่าน วันนี้ก็นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็จุดชมวิวนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาแวะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ฝั่งตรงข้ามของเรานะคะ ก็คือเกาะเกร็ดค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นวัดปรมัยยิกาวาสนะคะ เรือก็จะมาจอดรอรับนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อที่จะข้ามฟากไปยังเกาะเกร็ดค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งเรือกันนะคะ น่าจะพาทุกท่านไปนั่งเรือข้ามฟากกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเรือนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เหมาลำมานะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ คือก็ถึงเวลาเขาก็ออกเลยนะคะ จะเต็มหรือไม่เต็มก็ออกเหมือนกันนะคะ <laughs> ไม่ต้องรอนานนะคะ นั่งเรือข้ามฟาก ไปแล้วนะคะ เรือกำลังวิ่งนะคะ ไปแล้ว แป๊บเดียวนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ใช้เวลาน่าจะประมาณไม่ถึง สองถึงสาม นาทีนะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ นี่นะคะ เรือก็จะเทียบท่าแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเกาะเกร็ดนะคะ
เชิญแวะนะคะที่บ้านผ้าบาติก
ถ้าท่านใดสนใจที่จะนั่งเรือชมเกาะเกร็ดนะคะ ก็มาติดต่อตรงจุดนี้ได้นะคะ เดี๋ยวก็เดินตามนาดมานะคะ น่าจะพาทุกท่านนะคะ เดินเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็คือวัดปรมายิกาวาสนะคะ เราก็มาไหว้พระทำบุญกันก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปเดินกันในตลาดนะคะ ในตลาดเกาะเกร็ดนะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะทุกท่าน สวยงามนะคะ บรรยากาศคือสะอาดนะคะ บริเวณวัดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดทำบุญนะคะ สามารถมาทำบุญกันได้นะคะ ตรงนี้ก็บริเวณหน้าโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปกราบพระกันนะคะ สามารถไปหยอดตู้ทำบุญนะคะ เอาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มาไหว้พระกันนะคะ ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ จุดธูปข้างนอกนะคะ แล้วก็มากราบองค์พระข้างในนะคะ
ในพระอุโบสถก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังแบบไทยประยุกต์ บานประตูหน้าต่างประดับด้วยลายปูนปั้นเขียนด้วยสี กำแพงแก้วล้อมพระอุโบสถมีลวดลายที่สวยงาม เป็นกำแพงเหล็กอย่างดีที่ทำมาจากยุโรป อีกทั้งด้านหลังพระอุโบสถมีพระเจดีย์รูปทรงแบบมอญ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่เจดีย์นี้ เมื่อปีพศ สองพันสี่ ร้อยยี่สิบเจ็ด และใกล้กันมีพระวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปไสยญาติขนาดใหญ่เป็นที่สามในอำเภอปากเกร็ด ส่วนด้านหน้าพระวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินอ่อน ซึ่งพระปฏิมากรซานซิวซูทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และมีพระนนมุนินเป็นพระพุทธรูปปางขัดสมาธิเพชร หน้าตักกว้าง หนึ่ง เมตร สูง หนึ่งจุดหกห้า เมตร หล่อด้วยโลหะ พระศาสนโสภณเจ้าคณะมณฑลกรุงเทพ สร้างเป็นพระพุทธรูปประจำเมืองนนทบุรี พระยาราชสงครามเป็นผู้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ด้านใต้พระวิหารพระพุทธรูปไสยญาติ บริเวณวัดนะคะก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีจุดเช็คอินด้วยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ จะถ่ายภาพสวยๆนะคะ ก็สามารถที่จะหาจุดเช็คอินเพื่อถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกได้เลยนะคะ เราก็จะเดินมาเรื่อยๆกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดินตรงมานะคะ ทางขวามือก็จะมีร้านขายเครื่องดื่มนะคะ สามารถไปสั่งเครื่องดื่มแล้วก็มานั่งพัก ดื่มน้ำดื่มท่าให้หายเหนื่อยกันก่อนนะคะ หลังจากที่เราไปไหว้พระกันมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ ร่มรื่นมากๆเลยให้เราได้นั่งพักเย็นสบายๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระเจดีย์มุเตากันนะคะ พระเจดีย์มุเตานะคะ ก็อยู่ที่เกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ตั้งอยู่บริเวณหัวแหลมของเกาะเกร็ด เป็นเจดีย์ทรงรามันสีขาว มีผ้าแดงผูกบนยอดเจดีย์ ซึ่งกล่าวกันว่าผ้าแดงคือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของวัฒนธรรมรามัน เป็นศิลปะแบบมอญแท้คือ พระเจดีย์ทรงมอญแท้ เป็นพระเจดีย์จำลองมาจากหงสาวดี ก่อนที่จะถูกพม่าแต่งเติมจนทำให้พระเจดีย์มุเตาองค์เดิม ที่เมืองหงสาวดี กลายเป็นเจดีย์ทรงมอญผสมพม่าไปในปัจจุบันค่ะ พระเจดีย์มุเตาวัดปรมัยยิกาวาส เป็นพระเจดีย์ก่ออิฐถือปูนฐานแปดเหลี่ยมย่อมุม ยอดเจดีย์มีฉัตรทรงเครื่องห้าชั้นอย่างมอญ สูงหนึ่งวา ตั้งอยู่หัวมุมเกาะเกร็ด ทางราชการโดยกรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตามประกาศใน ราชกิจจานุเบกษาปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระเจดีย์มุเตาสร้างโดยชาวมอญที่อพยพ พึ่งพระบรมโพธิสมภารปลายกรุงศรีอยุธยา ราว สามร้อย ปี ภายในบรรจุพระธาตุเป็นที่เคารพสักการะของชาวไทยเชื้อสายมอญ เดิมเป็นเจดีย์ที่สร้างตั้งตรง ต่อมาน้ำเซาะตลิ่งพัง จึงทำให้เจดีย์ทรุดตัวและเอียงลงเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณริม แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สามารถมานั่งพักได้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีจุดให้นั่งพักแล้วก็ชมบรรยากาศความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สามารถมาปล่อยปลาได้นะคะ ก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้นะคะ ให้เราได้นั่ง พักผ่อนนะคะ หรือจะหาซื้ออาหารมารับประทานตรงนี้ก็ได้นะคะ มาถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ ที่วัดนะคะก็จะมีห้องน้ำที่สะอาดมากๆเลยนะคะ อยู่ด้านทางขวามือนะคะทุกท่าน ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินเข้าไปในบริเวณนะคะ ร้านค้าต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะมี อาหารนะคะ แล้วก็มีของชำร่วยนะคะ แล้วก็พวกยาสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็เป็น ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ทอดนะคะ ตรงนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ นี่ก็เป็นบริเวณปากทางที่จะเข้าไปในบริเวณตลาดนะคะ ซึ่งข้างในก็จะมีร้านค้าต่างๆมากมายนะคะ มีจักรยานให้เช่าขี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงเนาะ เพราะก็จะมีคนเดินด้วยนะคะ และจักรยานด้วยนะคะ ก็ต้องหลีกต้องหลบกันระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่นาดว่าสำหรับนาดนะคะ ถ้าเราได้เดินนะคะ ก็จะสามารถได้ชมนะคะ บรรยากาศ ได้อย่างสบายๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไปชนอะไรนะคะ สองฝั่งนะคะก็จะมีทั้ง พวกสมุนไพรนะคะ มี เขาเรียกว่าของแฮนด์เมดเนาะ มีอาหาร มีขนมนะคะ โอ้มากมาย เลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้ที่มานะคะ บางร้านก็อาจจะหยุดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมไทยนะคะ ขนมตาล ขนมกล้วยนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าด้วยนะคะ ทุกท่าน ร้านเป็นร้านอาหารนะคะ ที่อยู่ติดอยู่ริมกับแม่น้ำเจ้าพระยา ก็สามารถไปสั่งอาหารแล้วก็ชมวิวไปนะคะ ทานข้าวไปด้วยนะคะ ทานจิบกาแฟไปด้วย นี่เป็นหน่อกะลานะคะทุกคน เขาบอกว่าหน่อกะลานะคะ เอ่อ ทอดมันหน่อกะลาที่เกาะเกร็ดเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ ที่ไหนก็จะอร่อย เอ่อ ไม่ ไม่เท่าที่เกาะเกร็ดนะคะ นาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ อาจจะเป็นดินหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นขนมถ้วยนะคะ บ้าบินนะคะ เยอะมากเลยนะคะ อยากจะทานขนมอะไรที่เกาะเกร็ดนะคะ มีให้เราเลือกสรรได้หลายอย่างเลยนะคะ นี่ขนมชั้นนะคะ ฝอยทอง ทองหยิบทองหยอดมีหมดนะคะ นี่ก็เป็นผักนะคะที่คนบนเกาะเกร็ดนะคะปลูกนะคะ นี่ก็เป็นเอ่อเมี่ยงดอกบัวนะคะทุกคน ก็มีน้ำพริกต่างๆ คือขนมเยอะมากนะคะ ใครชอบทานขนมอะไรบนเกาะเกร็ดนะคะ มีให้เราเลือก แทบจะทุกอย่างเลยนะคะ ก็มีพวกเครื่องหอมด้วยนะคะ เทียนหอมเครื่องหอมนะคะ เครื่องปั้นดินเผา อันนี้ก็เป็นสะเดาปลาดุกย่างนะคะ น้ำปลาหวาน อันนี้ก็เป็นขนม ฝรั่งเนาะ แนวฝรั่งนิดนึงนะคะ โอ้ย เดินไปก็หิวนะคะ อันนี้ก็เป็นของพวกอุปกรณ์นวดต่างๆเนาะ ทำจากไม้นะคะ เดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ เดินไปก็ชมไปนะคะ จะซื้อตั้งแต่ปากทางก็ได้นะคะทุกท่าน <laughs> แต่ตอนนี้นาก็ถ่ายภาพไปด้วยก็ไม่สะดวกที่จะซื้อนะคะ นาก็เลย เอ่อ ขาไปนาก็ถ่ายภาพไปก่อนนะคะ ขากลับเราค่อยมาแวะซื้อนะคะ นี่ก็มีร้านอาหารก็จะมีรูปภาพนะคะ บอกว่าขายอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นร้านคุณจ้าจ๋านะคะ ก็มีขนมไทยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เลือกเอาเลยเนาะ ขนมไทยสวยๆนะคะ เหมือนชาววังเลยนะคะ นี่ฝอยทอง ทองหยิบทองหยอดทำกันใหม่ๆข้าวต้มมัดนะคะ
สวัสดีครับร้านจ้าจ๋ายินดีรู้จัก
เจ้าของร้านให้ชิมด้วยนี่คุณลุงเขา
ยูทูบ นะครับขออวดความอร่อยนะจ๊ะ
บอกว่าชิมเลยนะคะรับรองอร่อยแน่นอน
ข้างบนเป็นมันม่วงข้างล่างเป็นถั่วเหลืองทานทีละชิ้นนะห้ามไม่กันนะ ล่ำเลย
<laughs> คุณลุงก็เลยให้หนึ่งชิ้นนะคะให้มาชิม
อย่าชิ้นวันบายวัน เดี๋ยวคุณน้องๆทานกันทีละชิ้นนะแล้วขอไม้ดูตรงไหนกระป๋องไม้ไปไม่ได้นะเพราะไม้มันเป็น
ก็อร่อยนะคะ ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ เพลินเลยนะคะ เดินแล้วก็เพลินนะคะ คือของกินเยอะมาก อันนี้ก็เป็นขนมไทยมงคลนะคะ ชอบอะไรนะคะ นี่เจ้าของร้านนะคะ ยิ้มสวยเลยค่ะ จะเขินๆนิดนึงนะว่าน่าถ่ายรูปนะคะ
เดี๋ยวทานทีละชิ้นเดี๋ยว เดี๋ยวไม้ที่ตรงนี้กันนะเอาไปไม่ได้นะถ้าอร่อยเจอกันตรงนี้ทำไมทางไหนก็ไม่ว่าอะไรเอาไม้คืนหัวไม้มา
ทำกันใหม่ๆเลยนะคะทุกท่าน อันนี้ก็เป็นทอดมันหน่อกะลานะคะ อันนี้ก็เป็นหมูสโรงนะคะ หมูสโรงแล้วก็ถุงทองนะคะ น่าทานมากๆ อันนี้ก็เป็นหมูสะเต๊ะนะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ ย่างออกมาก็หมด ย่างออกมาก็หมดนะคะ
แวะเลือกกันก่อนได้เลยนะคะ
เดินกันต่อนะคะ นี่ก็เป็นขนมไทยนะคะ คือร้านขนมไทยก็จะเยอะนะคะ เยอะ น่าสนใจอันนี้นะคะ ขนมเปี๊ยะค่ะ ขนมเปี๊ยะทุเรียน เอ่อ น่ารักดีนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะ สวยงาม เอาไปตกแต่งบ้านได้นะคะ สวยๆ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ จากไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องหอมนะคะ นวดตัวอโรมา ปวดเมื่อยตรงไหนนะคะ นี่ก็มะม่วงนะคะ น้ำปลาหวาน ของกินเยอะนะคะ ของกินเยอะ อันนี้ก็ขนมตาลนะคะ ขนมตาล ขนมตาลร้านคุณเอ๋นะคะ นี่ก็ เอ่อ เสื้อผ้าไทยนะคะ ลายไทยเนาะ ชอบแบบไหนลายไหนนะคะ ใส่สบายๆนะคะ ก็เดินกันไป นั่นก็เดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะชม เอ่อ ร้านขายพวกร้านขนมเนาะ อาหารนะคะ วันนี้วันนี้นาฏคิดว่าเดินได้แบบสบายๆนิดนึงเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือแบบว่า เดินต้องขยับทีละนิดละนิด ก็อาจจะถ่ายภาพลำบากนะคะ วันนี้รู้สึกว่าจะถ่ายภาพได้แบบสบายๆ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะ แต่ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะ เยอะเยอะเป็นพิเศษนะคะ นี่ก็เป็นร้านน้ำพริกนะคะ อยากจะทานน้ำพริกอะไรนะคะ ก็เลือกเลยนะคะ ชุดหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบบาท หกสิบบาท แล้วแต่กระปุกเล็กกระปุกใหญ่นะคะ เลือกเอาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น ปูหลนนะคะ ปูหลน แต่หน้าก็ไม่ได้ซื้อหรอกนะคะ
ได้นะคะ ปูหลนค่ะ
อืม ก็มีปลาทอดไร้ก้างนะคะ เอาก้างออกแล้ว เดินไปเรื่อยๆนะคะ ทุกท่าน ที่นี่ก็จะมี นวดด้วยนะคะ นวดแผนโบราณ ปวดเมื่อยก็สามารถไปแวะนวดกันได้นะคะ นี่ก็จะมีพวก เอ่อของเล่นนะคะ ตุ๊กตา เสื้อผ้าเด็กนะคะ คือมีหมดเลยนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะจับจ่ายใช้สอยนะคะ นาฏก็ เขาเรียกว่าดูไปถ่ายภาพไปก็อยากจะซื้อนะคะ แต่ว่าเรายังซื้อไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า เอ่อเราจะต้องเก็บภาพก่อนนะคะ ไม่งั้นสองมือนะคะ พลุง พลุงพลัง อันนี้ก็ทำกันใหม่ๆเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นพวกเครื่องหอมนะคะ เพื่อนๆ เทียนหอม เครื่องหอม ธูปหอมนะคะ มีหมดเลย เดินไปเดินไปนะคะ เอ่อทอดมันหน่อกะลาก็จะมีหลายร้านนะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอานะคะ ชอบถูกใจร้านไหนก็แวะเลยนะคะ ซื้อเลยนะคะ นะก็พาเดินมา ท้ายๆซอยแล้วนะคะ เขาจะมีเรือ เอ่อบริการเที่ยวชมรอบเกาะด้วยนะคะ เพื่อนๆ ตรง ตรงแถวๆนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านลูกชุบนะคะ อันนี้นะก็จัดมาแล้วหนึ่งกล่องนะคะ กล่องเล็กๆ สีสวยนะคะ สีสวย กล่องเล็กก็ สามสิบห้าบาท กล่องใหญ่ก็ ห้าสิบ นะคะ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากกะลานะคะ กะลามะพร้าว สวยๆนะคะ ไปตกแต่งบ้าน ตอนนี้นะคะน่าจะพาเพื่อนๆนะคะเดินมาที่โรงงานเครื่องปั้นดินเผานะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไร ตรงนี้เขาก็จะเอ่อเหมือนกับว่า ให้กับให้นักท่องเที่ยวสามารถมาเรียนรู้การทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ ก็จะท่านละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะมาให้มาลองหัดปั้นดูนะคะ นี่นะคะที่นี่นะคะก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ การ เอ่อ เขาเรียกว่าทำการเครื่อง ทำการปั้นนะคะ ทำการปั้น นี่นะคะ ปั้นแล้วมาใช้จริงได้นะคะ มีเตาเผานะคะ มีดินนะคะ ที่ทำการผสมแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็น เอ่อ เครื่องปั้นที่เขาได้ทำออกมาแล้วก็ ตรงนู้นข้างหน้านู้นคือเตาเผานะคะ เปิดใช้ได้จริง อันนี้ก็คือเป็นแท่นที่จะขึ้นรูปนะคะ ตอนที่นาดไปก็คนปั้นไม่มีแล้วนะคะ เห็นหม้อหนึ่งหม้อหนึ่งค่ะเนี่ย ลายเขาสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ มีอยู่สามแท่นกำลังหมุนหมุนหมุนอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตาเผานะคะทุกท่าน เปิดใช้ได้นะคะ เปิดใช้อยู่นะคะ คือหลังจากปั้นแล้วก็เอามาเข้าอบที่เตาเผาตัวนี้นะคะ เป็นเตาเผาโบราณนานเนเลยนะคะเนี่ย นี่ก็คือทำเสร็จแล้วปั้นเสร็จแล้วนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ไปตกแต่งบ้าน หรือจะเอาไปใช้งานนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ทอดนะคะ เลือกเอาเลยนะคะ อยากจะทานอะไรนะคะ มีดอกอัญชันทอด ดอกสโหน่ทอดนะคะ อาดอกเฟื่องฟ้านะคะ ดอกกุหลาบมีหมดเลยนะคะ
โอ้ยยายแตนขายดีหมดแล้ว เราบอกขายก๋วยจั๊บทำหน้าทำตายังไงกันทุกคนเอามาที่พักกันเองทางนี้
อันนี้ก็สวยมากเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะ วันนี้นาก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวที่เกาะเกร็ดนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ ร้านค้าร้านขายขนมนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจกับทุกท่านนะคะ วันนี้นาฏก็จะต้องขอตัวลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนาถเมืองนนท์ด้วยค่ะ วันนี้นาฏต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย